บ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ เรือนฉัตรบดินทร์ที่โอ่อ่า พลอยกำลังเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่งงานของเธอ นั่นคือ ความเงียบ ความเงียบที่หนักอึ้ง เหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ร่วมโต๊ะอาหารด้วยทุกมื้อ ความเงียบที่สถิตอยู่ในแววตาของเอก สามีของเธอ และความเงียบที่ปกคลุมเรื่องราวการตายของแก้ว ภรรยาคนแรกของเขา ผู้ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อสองปีก่อน พลอยกำลังจัดดอกไม้ใส่แจกัน เธอเหลือบมองรูปแต่งงานของเธอกับเอก ก่อนจะเลื่อนสายตาไปมองรูปของแก้วที่ตั้งอยู่ในกรอบรูปเงินอย่างหรูหราบนชั้นวางข้างๆกัน พี่แก้ว ผู้หญิงที่ทุกคนในบ้านนี้บอกว่าสมบูรณ์แบบ แม้กระทั่งตอนตาย โศกนาฏกรรมของเธอก็ยังถูกกล่าวถึงด้วยน้ำเสียงที่เหมือนบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์ อุบัติเหตุที่น่าเศร้า วันนั้นฝนตกหนัก ถนนลื่น เป็นคำอธิบายที่ทุกคนท่องจำได้ขึ้นใจ
ยังไม่นอนอีกเหรอพลอย
คะอ๋อ กำลังจะไปนอนแล้วค่ะพี่เอก พอดีเห็นดอกไม้จะเหี่ยว เลยเอามาเปลี่ยน
ดีแล้วล่ะ บ้านจะได้ดูสดชื่น แก้วเขาก็ชอบทำแบบนี้
คำพูดของเอกทำให้มือพลอยชะงักไปเล็กน้อย เขามักจะพูดถึงแก้วในลักษณะนี้เสมอ เป็นการเปรียบเทียบที่ไร้ซึ่งคำตำหนิ แต่กลับกรีดลึกยิ่งกว่า
การหลอกหลอนไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงคร่ำครวญ แต่เริ่มต้นด้วยเสียงเพลง พลอยกำลังขับรถกลับบ้านคนเดียวในตอนบ่าย เธอกำลังฟังวิทยุ เสียงวิทยุซ่า แล้วเปลี่ยนคลื่นเองไปหยุดที่เพลงรักสากลเพลงหนึ่ง ทำนองเศร้าๆ เพลงนี้อีกแล้ว เพลงโปรดของพี่แก้ว คุณแม่เคยบอกว่าพี่เอกเปิดเพลงนี้ขอพี่แก้วแต่งงาน ทันใดนั้น หน้าจอ จี พี เอส ในรถก็เปลี่ยนเส้นทางเอง มันปักหมุดไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่พลอยไม่รู้จัก ชื่อสถานที่คือ จุดเกิดเหตุกมสี่สิบสอง ถนนสายเก่า
อะไรกัน เธอพยายามกดเปลี่ยนเส้นทางกลับ แต่เครื่องรวนและไม่ตอบสนอง ภาพบนจอ จี พี เอส เริ่มซ่า และปรากฏเป็นภาพเงารางๆของซากรถที่พังยับเยิน แวบหนึ่งก่อนจะดับไป เสียงเบรกรถดังเอียด พลอยจอดรถข้างทางด้วยหัวใจที่เต้นระรัว นี่ไม่ใช่แค่เครื่องรวน แต่มันคือสัญญาณเตือนจากใครบางคน หรืออะไรบางอย่าง
รถคงจะเก่าแล้วนะ ระบบมันเลยรวนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้ช่างมาดูให้ ส่วนเรื่องเพลงก็แค่เรื่องบังเอิญ อย่าคิดมากสิ
แต่มันบังเอิญเกินไปนะคะพี่เอก แล้ว จี พี เอส มันพาไปที่
ทะเลาะอะไรกันเสียงดัง เปล่าค่ะคุณแม่ คือรถพลอย พี่พลอยคงจะเหนื่อยนะคะคุณแม่ ขับรถคนเดียวบ่อยๆ อาจจะเพลียจนตาฝาดไปบ้าง ไม่เหมือนพี่แก้วนะคะ รายนั้นขับรถแข็งมาก ขนาดไปต่างจังหวัดไกลๆ ยังขับเองคนเดียวได้สบาย
เมื่อไม่มีใครเชื่อ พลอยจึงต้องเริ่มค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เธอแอบเข้าไปในห้องทำงานของเอก ค้นหาเอกสารต่างๆ จนกระทั่งเจอแฟ้มเก่าๆแฟ้มหนึ่งที่เขียนว่า คดีอุบัติเหตุ แก้ว พลอยเปิดแฟ้ม ในนั้นมีสำเนารายงานของตำรวจ ภาพถ่ายที่เกิดเหตุ และเอกสารประกัน พลอยนึกในใจ สรุปสาเหตุเกิดจากผู้ขับขี่ใช้ความเร็วเกินกำหนดบนถนนที่เปียกลื่นทำให้รถเสียหลักและพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง ไม่พบร่องรอยการถูกเฉี่ยวชน ไม่มีคู่กรณี ทุกอย่างดูตรงไปตรงมา สะอาดสะอ้านเกินไป แต่ในกองเอกสารนั้นพลอยเจอกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆที่เป็นรายชื่อของที่เก็บมาจากซากรถ หนึ่งในนั้นคือโทรศัพท์มือถือสภาพเสียหายหนัก พลอยคิดในใจ โทรศัพท์ ถ้ามันยังอยู่ พลอยใช้เวลาหลายวันในการค้นหารายชื่อเพื่อนสนิทของแก้วจากสมุดโทรศัพท์เก่าๆ จนเธอได้เบอร์ของเมย์เพื่อนสนิทที่สุดของแก้วและนัดเจอกัน เมย์นั่งอยู่ตรงข้ามพลอย สีหน้าของเธอเศร้าเมื่อพูดถึงเพื่อนรัก ฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าแก้วจะตายเพราะขับรถประมาท แก้วเป็นคนเจ้าระเบียบจะตาย ขับรถมีสติเสมอ แต่วันนั้น วันนั้นมันไม่ปกติ ไม่ปกติยังไงคะ ถอนหายใจ วันนั้นแก้วโทรมาหาฉัน ร้องไห้ฟูมฟาย บอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้ว เธอจับได้ว่าเอกนอกใจมาเป็นปี เธอรวบรวมหลักฐานทุกอย่าง ตั้งใจจะไปหาทนายและฟ้องหย่า เธอบอกว่าเธอจะกลับไปที่บ้านเพื่อคุยกับเอกเป็นครั้งสุดท้าย เมย์มองหน้าพลอยอย่างเห็นใจ ฉันห้ามแล้วนะพลอย ฉันบอกให้แก้วใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งผลีผลามเข้าไป แต่แก้วบอกว่าเธอต้องจบมันเดี๋ยวนี้ เสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยินจากแก้ว คือเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับเอก แล้วสายก็ตัดไป ชั่วโมงต่อมาตำรวจก็โทรมาบอกว่า แก้วประสบอุบัติเหตุ จิ๊กซอว์ในหมวกของพลอยเริ่มต่อติดกัน มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา พลอยกลับมาค้นห้องเก็บของ เธอเจอไม้กระดานเก่าๆเป็นที่เก็บของ ข้างในมีสมุดบันทึกและโทรศัพท์มือถือแตกละเอียดเครื่องนั้น เธอพยายามกดเปิดเครื่อง และอย่างปาฏิหาริย์หน้าจอสว่างวาบขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะดับไป แต่แค่นั้นก็เพียงพอให้เธอเห็นว่ามันมีไฟล์บันทึกเสียงไฟล์สุดท้ายที่ยังไม่ได้ลบ พลอยรีบนำซิมการ์ดไปใส่ในโทรศัพท์สำรองของเธอ และเปิดฟังไฟล์เสียงนั้น เสียงคลิปเสียงเริ่มเล่น มีเสียงซ่าและเสียงฝนตกหนักเป็นพื้นหลัง
ฉันเกลียดคุณ ฉันเกลียดความเห็นแก่ตัวของคุณ ฉันจะไปจากนรกนี่ให้ได้
จะไปไหน คิดว่าจะไปแฉฉันแล้วจะมีความสุขเหรอ ผู้หญิงอย่างเธอถ้าไม่มีฉันก็ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นแหละ
ฉันมีค่าพอที่จะไม่ทนอยู่กับคนทรยศอย่างคุณ พอแล้ว ปล่อย
อยากไปนักใช่ไหม ได้ก็ไปเลย ไปตายซะที่ไหนก็ได้ ออกไป
ห้องนั่งเล่น คืนเดียวกัน เอกกลับมาบ้าน พบพลอยนั่งรออยู่ในความมืด บนโต๊ะมีเพียงโทรศัพท์ที่กำลังเล่นไฟล์เสียงนั้นซ้ำไปซ้ำมา
พลอย ปิดมัน
ทำไมคะ กลัวที่จะได้ยินความจริงเหรอ พี่ไม่ได้แตะต้องรถ พี่ไม่ได้ขับตาม แต่พี่เป็นคนส่งเธอไปตาย พี่ฆ่าเธอด้วยคำพูดของพี่ในวันที่ฝนตกหนักที่สุด
ผม ผมโกรธ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น
มันเป็นอุบัติเหตุ ไม่จริง มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ มันคือการปกปิดความจริง ใช่ ฉันเป็นคนจัดการเอง ฉันเป็นคนโทรหาผู้ใหญ่ที่นับถือ ให้ท่านช่วยคุยกับตำรวจ ให้สรุปสำนวนคดีว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา เพื่อรักษาหน้าตาของวงตระกูล เพื่อปกป้องอนาคตของลูกชาย ส่วนโทรศัพท์ ฉันเป็นคนบอกให้พี่เอกเก็บมันซ่อนไว้เอง กะว่าถ้าเรื่องเงียบแล้วจะเอาไปทำลายทิ้ง ไม่คิดว่าจะมีคนรื้อฟื้นขึ้นมาอีก พวกคุณทุกคน คือฆาตกร
ทันใดนั้น ไฟทั้งบ้านก็ดับพรึบลง เสียงฝนตกกระหน่ำและเสียงฟ้าร้องดังสนั่นมาจากทุกทิศทุกทาง ทั้งที่ข้างนอกอากาศปลอดโปร่ง เสียงรถเบรกดังเอียด ตามด้วยเสียงรถชนกระแทกอย่างรุนแรงจนบ้านสั่นสะเทือน ทุกคนกรีดร้องด้วยความตกใจ ที่บันไดขั้นบนสุด ร่างโปร่งแสงของแก้วปรากฏขึ้น ครั้งนี้เธอไม่ได้มาในชุดนอนสีขาว แต่เป็นชุดเดรสตัวเดียวกับที่เธอใส่ในวันเกิดเหตุ ใบหน้าซีกหนึ่งมีรอยแผลเหวอะหวะจากแรงกระแทก ดวงตาของเธอจ้องมองมายังเอด คุณแม่และปิ่น ไม่ใช่แววตาแห่งความเศร้า แต่เป็นแววตาของเจ้าหนี้ที่กลับมาทวงคืน พลอยถอยหลังช้าๆ เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ภารกิจของเธอจบแล้ว ลาก่อนบ้านฉัตรบดินทร์ที่ที่คนเป็นน่ากลัวกว่าผี เธอหันหลังให้ภาพครอบครัวที่กำลังเผชิญหน้ากับปีศาจที่พวกเขาสร้างขึ้น แล้วเดินออกจากบ้านหลังนั้นไป ทิ้งให้เสียงกรีดร้อง เสียงฟ้าร้อง และเสียงแห่งความจริง ขังพวกเขาไว้ในคฤหาสน์ฉัตรบดินทร์ตลอดกาล ภาพสุดท้าย บ้านหลังใหญ่ที่มืดมิด มีเพียงแสงฟ้าแลบที่ส่องให้เห็นเงาของคนสามคน ที่ยืนตัวแข็งทื่อ และเงาที่สี่ที่ยืนรอพวกเขาอยู่บนบันได